ความเป็นอริยบุคคลกับสิกขาสาม นัยยะที่สอง ภิกขุทั้งหลายสิกขาบท150ถ้วนนี้ย่อมมาสู่อุเทศทุกกึ่งเดือน ซึ่งกุลบุตรผู้ปรารถนาประโยชน์พากันศึกษาอยู่ ภิกขุทั้งหลายสิกขาสามนี้ที่สิกขาบท150นั้นรวมอยู่ด้วยทั้งหมด สิกขาสามเป็นอย่างไร คืออธิศีลสิกขา อธิจิตตสิกขา อธิปัญญาสิกขา ภิกขุทั้งหลายสิกขาสามเหล่านี้แลที่สิกขาบท150นั้นรวมอยู่ด้วยทั้งหมด ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีล เป็นผู้ทำพอประมาณในสมาธิ เป็นผู้ทำพอประมาณในปัญญา เธอย่อมล่วงสิกขาบทเล็กน้อยบ้าง ย่อมออกจากอาบัติบ้างข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะไม่มีใครกล่าวความเป็นคนอาภัพเพราะเหตุล่วงสิกขาบทนี้ แต่ว่าสิกขาบทเหล่าใดเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์สมควรแก่พรหมจรรย์ เธอเป็นผู้มีศีลยั่งยืนและมีศีลมั่นคงในสิกขาบทเหล่านั้น สมทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย เพราะสังโยชน์สามหมดสิ้นไปเธอเป็นสัตตขัตตุปรมะ ย่อมท่องเที่ยวไปในภพเทวดาและมนุษย์อย่างมาก7 ครั้ง แล้วจักทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ เพราะสังโยชน์สามหมดสิ้นไปเธอเป็นโกลังโกละ ย่อมท่องเที่ยวไปสู่2 หรือ 3 ตระกูลแล้วจักทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ เพราะสังโยชน์สามหมดสิ้นไปเธอเป็นเอกพีชีย่อมมาเกิดยังภพมนุษย์นี้คราวเดียวเท่านั้น แล้วจักทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ เพราะสังโยชน์สามหมดสิ้นไปและเพราะราคะโทสะโมหะเบาบางเธอเป็นสกทาคามีย่อมมาสู่โลกนี้อีกครั้งเดียวแล้วจักทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ภิกขุทั้งหลายก็ภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีล เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในสมาธิ เป็นผู้ทำพอประมาณในปัญญา เธอย่อมล่วงสิกขาบทเล็กน้อยบ้าง ย่อมออกจากอาบัติบ้างข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะไม่มีใครกล่าวความเป็นคนอาภัพเพราะเหตุล่วงสิกขาบทนี้ แต่ว่าสิกขาบทเหล่าใดเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์สมควรแก่พรหมจรรย์ เธอเป็นผู้มีศีลยั่งยืนและมีศีลมั่นคงในสิกขาบทเหล่านั้น สมทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย เพราะโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าหมดสิ้นไป เธอเป็นอุทธังโสโตอกนิฏฐคามี เพราะโอรัมภาคิยะสังโยชน์ห้าหมดสิ้นไป เธอเป็นสสังขาระปรินิพพายี เพราะโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าหมดสิ้นไป เธอเป็นอสังขาระปรินิพพายี เพราะโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าหมดสิ้นไป เธอเป็นอุปหัจจะปรินิพพายี เพราะโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าหมดสิ้นไปเธอเป็นอันตราปรินิพพายี ภิกขุทั้งหลายก็ภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีล เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในสมาธิ เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในปัญญา เธอย่อมล่วงสิกขาบทเล็กน้อยบ้าง ย่อมออกจากอาบัติบ้างข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะไม่มีใครกล่าวความเป็นคนอาภัพเพราะเหตุล่วงสิกขาบทนี้ แต่ว่าสิกขาบทเหล่าใดเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์สมควรแก่พรหมจรรย์ เธอเป็นผู้มีศีลยั่งยืนและมีศีลมั่นคงในสิกขาบทเหล่านั้น สมทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย เธอทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้ทำได้เพียงบางส่วนย่อมให้สำเร็จได้บางส่วน ผู้ทำให้บริบูรณ์ย่อมให้สำเร็จได้บริบูรณ์อย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวสิกขาบททั้งหลายว่าไม่เป็นหมันเลย